พระฉายาลักษณ์ทั้งหมดตรง ลดมือลงครับ
ครับเชิญทุกท่าน วาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิรักขณทายะ ติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะนาคายะ ติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
คณะที่สามเรียนเชิญสี่ท่านดังนี้ครับ นายบุญมีสุปฏิ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลน้ำคำบ้านบ้านหนองเข็งน้อยอำเภอขุขันธ์ ขอบคุณตัวแทนของคณะผู้ร่วมพิธีทั้งสี่คณะครับ